ช่วงเวลาตอนกลางคืนอ่ะพอเรามาร์กเสร็จอ่ะเซรั่มมันได้เข้าไปแล้วเรามันอาจจะเจอจังหวะเราพักผ่อนหลับพักผ่อนด้วย มันเป็นการทำงานผสานกันตื่นเช้ามา หูผิวแบบ ผิวจนฉันส่องกระจกแล้วฉันส่องกระจกตัวเองตลอดเวลาแล้วฉันก็จะทำไมผิวสวยจังเลยวะทำไมผิวสวยจังคือฉันอย่างนั้นเลยอ่ะอุ้ยทำไมแบบแล้วฉันเดินส่องกระจกตลอดทั้งวันแล้วทำไมหูทำไมหน้าสดฉันมันสวยอย่างงี้คือ คือผิวมันสวยอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนสาว เพื่อนสาวมาเจอกันทุกวันเสาร์เป็นป้ายยาห้านาที ฉันตั้งชื่อไปอย่างนั้นแหละให้มันคล้องจอง แต่ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถป้ายยาพวกเธอได้ภายในห้านาทีแน่นอน เพราะว่าคุณสมบัติสิ่งที่ฉันจะเล่ามันมีเยอะมาก แหละสาววีคนี้เป็นเรื่องราวของสิ่งนี้เหลือไม่เยอะแล้วในตู้เย็น เธอคือ เธอมันคือ Banobagi ฉันเหลืออยู่สามสีคิดว่าน่าจะต้องไปซื้อมาเพิ่มนะคะ เป็นมาร์คในดวงใจที่ฉันกล้าพูดเลยว่าเปลี่ยนผิวฉันแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เออ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังว่า Banobagi มันดียังไง แล้วก็มาแล้วทำไมฉันถึงชอบ Banobagi ถ้าเธอเป็นคนชอบมาร์คผิว ฉันบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เธอต้องมีติดบ้าน จริงๆ ฉันมีทุกสีนะ อันเนี้ยมีทุกสี แล้วก็ซื้อมาอย่างละสองสี แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเวลาที่แบบเพลินๆน่ะ นั่งเพลินๆ หยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันไหนตอนกลางคืนว่างๆ อะไรเงี้ย เอามา เอาตัวเนี้ยมานั่งมามาร์กหน้าแล้วก็ทิ้งไว้ เออ ดีมาก มาร์กล่าสุดที่ฉันใช้ก็คือตัวนี้นะคะ ที่ซื้อมาใช้ก็คือตัว Banobagi Black Mask นะคะ ก่อนหน้านี้ฉันใช้คือเป็น Banobagi เอ่อ Banobagi Sleeping Mask ก่อน เดิมทีอะตอนเข้าวงการ Banobagi ฉันเริ่มเข้าวงการด้วย Banobagi Sleeping Mask ที่มันแบบเป็นซองเล็กๆกลมๆอ่ะ เออ ด้วยความที่ตอนนั้นฉันไปเดินวัตสัน แล้วฉันก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาลด เขาลดแบบ จริงๆไม่ได้ลดหรอก เขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ จริงๆก็คือราคาสองอันนั่นแหละ แต่ลดไปนิดนึง อะไรเงี้ย เออ ฉันก็ซื้อมาครบทุกสี แล้วฉันก็มาลอง แล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีกับผิวเราจริงๆ เราทาก่อนนอนอะไรเงี้ย จนกระทั่งฉันอยากรู้ว่าไอ้แผ่นมาร์กมันดียังไง ฉันก็เลยทำ challenge เลยจ้ะ วันนั้นเนี่ยฉันไปซื้อมาทุกสีเลย ซื้อมาทุกสี แล้วฉันก็ใช้ตัวนั้นนะมาร์กหน้าทุกคืน ทุกคืนนะคะ คืนละสี มาร์กไปเรื่อยๆ มาร์กไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าผิวฉันมันดีมาก ผิวฉ่ำวาวมากตอนนั้น ดีแบบดีจริงๆ ฉันก็เลย into Banobagi บ้านฉันจะต้องมี Banobagi ติดติดตู้เย็นไว้อยู่แล้วนะคะ ล่าสุดเขาออกตัวใหม่ เขาออกตัวใหม่นะคะ เป็นตัว Black Mask Black Mask เนี่ย นี่นะคะ มีทั้งหมดสี่สีชมพูเขียว ชมพูเหลืองเขียวฟ้านะคะ ซึ่งตัวที่เราประทับใจ เอาที่เราประทับใจแล้วกัน เราประทับใจตัวเขียว ตัวสีเขียว เราประทับใจตัวสีเขียวที่เป็น glow skin ไม่แน่ใจเขียวหรือฟ้า เออ นั่นแหละ เราประทับใจตัวที่มัน glow skin เพราะว่าเธอรู้ไหมว่า ถ้าเธอมาร์กสีเขียวหรือสีฟ้า เอ่อ ก่อนนอน ก่อนนอนนะคะ ประมาณสักอาบน้ำเสร็จอ่ะ เธอก็มาร์กล้างหน้าเสร็จอะไร เธอมาร์กเลย มาร์กทิ้งไว้ แล้วก็แกะออกก่อนนะ มาร์กทิ้งไว้ ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดว่าแบบมาร์กนานแค่ไหน เธอ ยิ่งนานจนมาร์กแห้งยิ่งดี ฉันใช้วิธีนั้น ฉันมาร์กจน จนมาร์กมันแห้งไปกับหน้า ก็ในเมื่อเราก็นั่งดูหนังอยู่แล้วช่วงสองชั่วโมง ฉันก็มาร์กไปเลยสองชั่วโมง แล้วฉันก็แกะ แกะเสร็จแล้วฉันไม่ได้ทาอะไรต่อด้วย ฉันก็ไปนอน ก่อนนอนฉันเห็นแล้วว่าผิวฉันมัน glow ฉ่ำมาก มัน glow ฉ่ำวาวมาก พอหลังจากที่ฉันนอน ฉันตื่นขึ้นมาตอนเช้าคุณพระ ดูผิวตัวเองแบบ โหมันวาว มันฉ่ำ มันอิ่มน้ำ สีเขียวสีฟ้าไปหาซื้อ ส่วนใครที่เป็นสิว ใครที่เป็นสิวนะ ต้องเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูจะช่วยให้ลดสิวได้ ดูสิ่งสกปรกได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสิวอยู่อะ สิวมันจะค่อยๆยุบลง แต่ถ้าเกิดว่าสิวมันเห่อะมาก เธอให้เวลาเขาหน่อย ให้เวลาเขาหน่อย แล้วก็มาร์กตัวนี้ทุกวัน แล้วมันจะยุบลง ส่วนถ้าเธอแบบอยากผิวกระจ่างใส ต้องเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสำหรับผิวกระจ่างใส ใช้ปุ๊บ หน้าสว่าง หน้าสว่าง คือถาม แล้วถามว่ามาร์กเราควรมาร์กเวลาไหนอะ Banobagi จากที่ฉันมาร์กมาตลอดเวลา มาร์กมาตลอดเวลา มาร์กทั้งกลางวัน มาร์กทั้งกลางคืน มาร์กมาตลอดเวลา ฉันเห็นผลชัดแบบดีเลยอะก็คือมาร์กตอนกลางคืน มาร์กตอนกลางคืน แล้วเธอตื่นเช้ามา ผิวเธอจะสวยมาก ผิวเธอจะฉ่ำมาก เพราะไม่รู้อะเรามีความรู้สึกว่าช่วงเวลาตอนกลางคืนอะพอเรามาร์กเสร็จอะเซรั่มมันได้เข้าไปแล้วเรามันอาจจะเจอจังหวะเราพักผ่อนหลับพักผ่อนด้วย มันเป็นการทำงานผสานกันตื่นเช้ามา หูผิวแบบ ผิวจนฉันส่องกระจกแล้วฉันส่องกระจกตัวเองตลอดเวลาแล้วฉันก็จะทำไมผิวสวยจังเลยวะทำไมผิวสวยจังคือฉันอย่างนั้นเลยอะอุ้ยทำไมแบบแล้วฉันเดินส่องกระจกตลอดทั้งวันแล้วทำไมหูทำไมหน้าสดฉันมันสวยอย่างงี้คือคือผิวมันสวยอะเออ นั่นคือสิ่งที่ Banobagi ให้นะ แล้วให้มาตลอดเวลาตั้งแต่มาร์คตัวแรกนะ ถามว่าตัวนี้มันต่างจากตัวตัวที่เขามีอยู่แล้วยังไงคะ ตัวนี้มาร์คมันเป็นแผ่นมาร์คสีดำตัวแผ่นมาร์คเนี่ยมันมีส่วนผสมของถ่านบินโจตันนะคะถ่านบินโจตันเนี่ยก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าถ่านอ่ะมันช่วยดูดซับสิ่งสกปรกระหว่างที่เรามาร์คหน้าเนี่ยมันจะดึงสิ่งสกปรกออกจากผิวเราด้วยนะคะดึงสิ่งสกปรกออกจากผิวเราด้วย แล้วที่สำคัญมันเป็นมาร์คที่ผลิตคิดค้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าบ้านเรามันเป็นบ้านเมืองร้อนรูขุมขนเราอ่ะมันจะกว้างพอรูขุมขนเรากว้างอ่ะสิ่งสกปรกมันก็จะตกไปได้ง่าย การมาร์กมันจะช่วยในนอกจากจะช่วยบำรุงผิวแล้วมันช่วยดูดซับสิ่งสกปรกออกจากผิวเราด้วย เออมันดี มันดีมากแก มันดีมากๆ นี่คือผิวที่ฉันมาร์กเสร็จแล้ว ฉันอะลองมาหลายรอบ คือใช้มาหลายรอบมาก ด้วยความที่เราเองก็แบบเป็นสาวก Banobagi เธอนึกออกไหม ฉันก็จะมีความแบบใช้ Banobagi ตลอดเวลา ใช้ Banobagi ตลอดเวลาสำหรับการมาร์กหน้า ล่าสุดฉันมาร์กนะคะ มาร์กก่อนที่จะไปงานของ เอ ไอ เอส อันเนี้ยมาร์กตอนกลางวัน เคล็ดลับแบบนี้เลย ถ้าเธออยากหน้าฉ่ำหน้าวาว หน้าผิวดูสุขภาพดี ให้เธอมาร์กตอนกลางคืน แต่ถ้าวันนั้นมีความเร่งด่วนที่เธอจะต้องแต่งหน้าไปงานหรือไปอะไรก็แล้วแต่ เธอก็มาร์กได้ มาร์กเสร็จลอกมาร์กออกแต่งหน้าเลยฉ่ำโบ๊ะเลย แต่งมาร์กเสร็จ แต่งหน้ามันจะทำให้เครื่องสำอางเธอติดผิวอย่างดีด้วย เออแก เป็นมาร์คที่แบบ ฉันเห็นเขาขายมาร์คเกาหลีในตลงในตลาดในต๊อกใน TikTok อะใน TikTok อะแผ่นละร้อยกว่าบาท Banobagi ห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นแก แกดูโปรโมชั่นดีๆ แล้วแกไปวัตสันแกจะเจอเลยว่าบางจังหวะมันจะมีโปรโมชั่นดีๆ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ย แกก็ไปซื้อมาสต็อกไว้เยอะๆนะคะ แล้วล่าสุดล่าสุด Banobagi ก็ออกตัวใหม่มาแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปตำแล้วฉันจะไปลองดู ฉันอยากรู้เหมือนกัน ว่าล่าสุดฉันเห็นเขามาเข้าในรายการ แล้วฉันก็แบบ มาอีกแล้วเหรอวะ ตัวใหม่มาอีกแล้วเหรอวะ กูตามยังไม่ทันเลย ตัวเก่ากูยังใช้ไม่หมดเลยอะไรเงี้ย แต่ก็อยากไปตามเขาต่อว่าไอ้ตัวเนี้ยซีรีส์เนี้ยมันมันดีดียังไง มันคือเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปตามมามาก่อน แต่ถ้าเกิดว่า basic เลยตอนนี้ ถ้าเกิดเธออยากเป็นคนที่อยากดูแลผิว อยากให้ผิวสุขภาพดี ลองเปิดใจรับน้อง Banobagi Black Mask ไปดูนะคะ ยิ่งถ้าเกิดแบบผิวเจอมลภาวะบ่อยๆ ควรมาร์กอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ฉันเนี่ยฉ่ำๆไปเลยจ้ะ สัปดาห์ละสองครั้งจ้ะ จะได้รู้สึกว่าผิวมันดูสุขภาพดี ผิว glow ฉ่ำวาว อันนี้คือเซ็ตที่ซื้อมาทดลองนะคะ ก็เลยซื้อมาทุกสี แต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจได้แล้วว่าฉันจะไปซื้อสีเขียวสีฟ้ามาติดตู้เย็นไว้ เออ พวกเธอใช้สีไหนแล้วชอบ เขียนเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากลองนะ ก็เหมือนเดิมเลยจ้ะ จะไปที่บูธวัตสันก็ได้ หรือใครขี้เกียจไปก็ลิงก์ Shopee ฉันแปะไว้ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วก็แกฉันเพิ่มเติมอีกนิดนึง คือถ้าแกใช้เสร็จแล้วมันยังเหลือเซรั่มอยู่ในซอง แกอย่าทิ้ง แกอย่าทิ้งซองนั้น แกเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วแกมีสองวิธีให้เลือก ไอเซรั่มที่เหลือ แกเอามาเทโปะช่วงแกมาร์กหน้าให้หมด หรือว่าพอแกมาร์กหน้าเสร็จแล้ว แกก็เอามาทานวดหน้าอีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่ฉันจะบอกว่าถ้าแกทำแบบนั้นอ่ะ มันจะทำให้มีความรู้สึกหน้ามันเหนอะ หน้ามันเหนอะตอนนอน ฉันใช้วิธีอะไรรู้ปะฉันใช้วิธีเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วฉันเอามาเป็นเซรั่ม เอามาเป็นเซรั่มแบบล้างหน้าเสร็จแล้วก็ใช้เซรั่มที่มันเหลืออยู่ในซองนั้นอะโปะหน้าฉัน เออทำอย่างนั้นทุกวัน ใช้มันจนหมดจนหยดสุดท้ายให้ได้ benefit แบบเต็มที่ เออ ดีมากๆ ดีมากๆ ฉันกล้าบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก รักมาก ปลื้มมากกับ Banobagi